ดูหน้าผมจะหล่อนะ โอ้ วิบวับวิบวับมากเลยอ่ะ วิบวิบวับวิบวับ เนี่ยต่อไปจะเป็นบ้านอาจารย์นะ แล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็จะทำเป็น อาจารย์มาแล้วบอกอาจารย์บอกว่า มายุ่งอะไรกับกล้อง กล้องอาจารย์
รถอยู่ไหนแล้วอ่ะ ใช่ถอยมานี่เลยเอาของลงตรงนี้เลย
อ๋อดูหมา
นี่บ้าน กำลังทาสีอยู่ กำลังทาสีอยู่ เป็นระเบียง วันนี้ไม่มืดนะเห็นชัดแล้ว ตรงนี้มันจะเป็นระเบียง เมื่อวานวันที่เห็นมันยังไม่ได้ประกอบระเบียงวันนี้มาประกอบระเบียงแล้ว นี่ประกอบระเบียง อันนี้ทางข้างนอกกันหรือข้างในทายัง
ข้างในทาหมดแล้วค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อแห้งไหมพวกเนี้ย
แห้งครับ
แห้งแล้วค่ะ
ก็จะไม่มีกลิ่น
ไม่ไม่มีค่ะแล้วจะ
อย่างนี้พรุ่งนี้ก็ย้ายเข้าได้แล้ว
ได้ค่ะอาจารย์
จะยังไม่ย้ายหรอก
หนูหนูเปิดหน้าต่างไว้
อาจจะเอาของเข้ามาก่อน
ได้ออกได้เลยครับ
ได้
ค่ะ
เปิดไว้ก่อนได้เลย
แต่ว่าพรุ่งนี้ เราเราเดินสายเมนวันไหน
ยังกระชะ
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้หนูเดินสาย
เพราะว่าต้องรอปูนที่หล่อเสาแข็งก่อน
ไม่เป็นไรเลย ฮะปูนหล่อเสาคืออะไรอ่ะ
เสาที่ดึงสายเมนนะครับ
เนี่ยค่ะเสาที่จะลากสายเมนนะคะ
อ๋อ อ้าวเอาไปเดินข้างนอกเหรอ
ใช่ครับเดินด้านหลังครับ ต่อจากตัวบ้านมา เพราะว่าเดินลัดมาไม่ได้อาจารย์เพราะมันโดนสายโดนกิ่งไม้โดนแล้วเนี่ย อันตราย
ได้
เราต้องมีอะไรรองขาไหม
ไม่ต้องอันนี้มันชั่วคราว
ที่เป็นน้ำ
ไม่ได้วางถาวร
อ๋อ
ก็อีกหน่อยมันจะย้ายเข้าไปข้างในไงหลังถมที่เสร็จอันนี้แค่อาจารย์อยู่ชั่วคราว
โอเคครับ
เขาตั้งเสาไฟแล้วนั่น ตั้งเสาไฟจำไฟ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็มุงหลังคา
ฮะ
พรุ่งนี้
เออพรุ่งนี้มุงหลังคา
พรุ่งนี้แผ่นมาส่งประมาณไม่เกิน เก้าโมง
อ่า สรุปไม่ต้องยาไอ้นี่ใช่ไหม
ยาค่ะอาจารย์ หนูลืมซื้อมาเดี๋ยวยาแล้วก็ทาอีกรอบ
เดี๋ยวยาครับเดี๋ยวผมยา
อ๋อยาแล้วก็ทาซ้ำ
อ๋อไอ้ร่องแตกเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ยาครับ
หนูลืมซื้อ
อ๋อ
น่าจะแตกตอนเคลื่อนย้าย
แต่พี่เอายาแป๊บเดียวเนี่ย
และไอ้นี่ล่ะไอ้ยาแนวในห้องน้ำอ่ะ
ก็ต้องทา
เดี๋ยวซื้อด้วยเนาะ
ก็ต้องทำต้องใส่พร้อมกับตัวอาจารย์ดูสะโพกมาแล้วใช่ไหมครับ
เอ้ยยา ปูนยาแนวเรามีอยู่นะคะอาจารย์ที่หนูเอากลับ
เดี๋ยวกำลังมา มีใช่ไหมสีอะไรเนาะ
สีขาวสีขาวได้เลย
อ๋อสีขาวได้แต่พื้นมันเป็นสีดำต้องยาเป็นสีดำหรือยาเป็นสีขาว
ชอบอันนั้นพื้นมันดำหรือออกเทา
ดำ
สีดำ
กระเบื้องดำเลย
ๆดำก็ต้องเป็นดำค่ะอาจารย์
สีดำครับ
เออเอาดำดีกว่า
เดี๋ยวหนูไปซื้อพรุ่งนี้
สีดำมันก็จะไม่ตัดกับเบื้องนะมันก็จะเป็นคนเดียวกันเลย
งั้นก็ไม่ต้อง
ใช่
อาจารย์ต้องการตัด
ไม่ตัดไม่ตัดดีกว่า
ไม่ตัดใช่ไหมคะ
ใช่ไหมดำมันตัดหรือว่าตัดขาว
ขาวดีกว่าอาจารย์
เอาสีขาวยาแนวกระเบื้องดำเหรอ
เพราะว่ายาแนวที่เรามีอยู่มันออก
หรือ
มันออกเทาๆอยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋อถ้าเทาได้ถ้าเทาได้โอเค
ใช่มันออกเทาอยู่แล้ว
โอเค
ค่ะ
อืม
โชคอันนี้ครอบเรามันครอบถึงหน้าไม้ตรงนี้ปะ
ถึงนี้
ถึงนี่
ถ้าถึงนั้นก็ต้องทาไม้
เอ๊ะมันหาอันนี้คือเขาทำหายเหรออาจารย์
ใช่มันแตก
ขนย้ายค่ะมันน่าจะ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว
อ๋อ
น่าจะนั้นอยู่แล้ว
เราคุมอยู่แล้วไงเราทำหลังคาเบิ้ล
เพราะเดี๋ยวเราคุมอยู่แล้วไม่เป็นไร
อ๋อโอเค นี่ก็สมบูรณ์แบบสุดๆแล้วอ่ะ
สวยข้างในสวยมาก
วางกระถางต้นไม้แล้วอาจารย์
ฮะ
อ๋อที่เมื่อกี้เหรอ ที่
เดินหน้ามาดิ อีหมีตัวเหม็นมากเลย
อีไม่เล่นแล้ว
จริงๆจริงๆไปกลับมาแล้วก็โยกมาได้นะครับทางนี้
วันนี้จะเป็นด้านนี้
จำถือให้ไหม
ไม่เป็นไรได้ อันนี้จะเป็นด้านที่ไม่มีระเบียง นี่ด้านที่ไม่มีระเบียง กลับกล้องดีกว่า เดี๋ยวพลิกกล้องให้ดูแป๊บหนึ่ง
สุรพันธ์
นี่ อันนี้จะเป็นด้านที่ไม่มีระเบียง ก็จะเหลือประมาณนี้ อันนี้ก็บันได เดินขึ้นเหมือนบันไดแม่น้ำพระโขนงเลย อันนี้ก็ระเบียง
ป้ารู้ได้ยังไง ใช่ไหม
เนี่ย
อ้าว หักคะแนนหักคะแนน
ระเบียง
หักหักเลยใช่ไหมป้า
ถอยมาเลยจ้าถอยมาเลย
ตัวเหม็นน่ามาทำอะไร
เอาไว้ตรงแถวนี้ก็ได้นะฝนตกก็ไม่เป็นไรหรอกนะเพราะมัน
อ๋อฝนตกก็ไม่เป็นไรค่ะ
เพราะมันเป็นสุขภัณฑ์
เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เปลี่ยนละ
มาเลยจ้ามาเลย ถอยมาเลยจ้ามาใกล้ๆตรงนี้เลยจ้าจะได้เราก็วางไว้ตรงนี้มาอีกจ้ามาอีกจ้า
ตัดกระตุกกล้วยไม้ต้น
พอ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 
ตัดกระตุกใบกล้วยนี่ให้อาจารย์อ่ะ
เนี่ย
เออตกลงไปเลย บังเอออันอีกใบนึงด้วย ที่ยื่นออกมาฝางบ้านเออ เมื่อวานยังไม่ได้ประกอบระเบียงอันนี้ประกอบระเบียงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขากำลังจะทาสีทั้งหมดเลยเห็นไหม มันอันนี้ทาสีแล้วพื้นที่ยังไม่ได้ทาเห็นป่ะ ตัวบ้านเนี่ยทาละ เพิ่งทาวันนี้ ไอ้ตรงพื้นที่ยังไม่ได้ระเบียงยังไม่ได้ทา อันนี้เป็นชักโครกกับอ่าง ห่างจากบ้านพ่อแม่อาจารย์นะเยอะไหมนี่ไง นี่ไงจ้าบ้าน อันนี้บ้านจ้ะ
สามสิบเก้าครับ
เออไม่ถึงด้วย
ยี่สิบเก้า
ไม่ถึง
สิบห้าเก้า
เออ
ลดหน่อย
เนี่ย
กันเอง
เนี่ยอยู่แค่เนี้ยเดินมาก็ถึงแล้วเนี่ย มึงอยากให้กูอยู่ห่างมากเดี๋ยวกูไม่มีข้าวแดก เฮ้ยชักเคอร์กี่ตัว
อะไรครับอาจารย์
ชักโครกกี่ตัว ชักโครกกี่ตัว
ตัวเดียวครับ
ตายหาแล้วลืมบอกว่าให้ซื้อสองตัว
อ้าว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ฝากซื้ออีกตัวหนึ่งแล้วกัน
ได้ครับอาจารย์
ไม่ติดตั้งพรุ่งนี้ ถ้าทันอีกเขา
ไม่อีกตัวหนึ่งหอยตาล
อ๋อ
ซื้อมาให้มันตัวหนึ่ง พรุ่งนี้ก็ได้เพราะพรุ่งนี้มันถึงมา
ฮัลโหลจ้าแหลม ฮัลโหลจ้า
ลืมชักโครกอีตาล
ฮะ ใครมาที่ออฟฟิศ
สสหรือเปล่า
ขอสอสอใช่ไหมรอไปก่อนจ้าแป๊บนึงจ้าแป๊บนึง แป๊บนึง อันนี้สแกนจ่ายได้ใช่ไหม
ข้างในเขาทาสีแล้ว
อันนี้เราออกเป็นบินอะไรได้เลยเนาะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
อาจารย์ขอไปหน่อย นี่ระเบียงจ้ะ นี่หน้าต่างจ้ะ นี่ต่างกันเนาะทาแล้วก็ทาไม่แล้วยังไม่ได้ทา พื้นข้างบนนี่ทาแล้วนะนี่
ไม่เป็นไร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 
นี่ทาแล้วนี่ยังไม่ได้ทา
ถ้าเพราะงี้เดี๋ยวต้องเอาให้พี่เจี๊ยบไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ดึงในนี่เรา
ชักโครกมีอยู่แล้วจะเปลี่ยนใหม่จ้ะ
เราว่าเราเรียกรถจากตรงนี้มาตรงนี้
แค่แค่หน้าจอ
ยาแนวมันหลุดหลายอัน นี่ อันนี้ระเบียงหลังบ้าน มันไม่เชื่อมกันนะ อันนี้ข้างบ้านมันก็ตัดแล้วก็อันนี้ก็ของอันนี้มันไม่ได้เชื่อมกัน จริงๆทำเชื่อมได้นะ
ได้
ทำเชื่อมได้แต่ว่ามันจะเรื่องใหญ่แล้ว มาตัดต่อได้ให้เขาทำมาวัดขนาดมาแล้วก็ต่อมาทีนี้มันก็จะเดินวนรอบได้ เออจริงๆเขาจะทำวนรอบได้เนาะตั้งแต่แรกทำไมเขาไม่ทำเนาะ เออแปลก
ไม่ตรงนี้เขาจะทับปลูกต้นไม้ไงอาจารย์เขามีมีทำสวน
อ๋อของที่นู่นเหรอ
ที่ผมเห็นวันนั้นอ่ะเขามีมีสวนมีอะไรเขาเลยต้องทำเป็นขยันเป็นขยัก
อ๋อ แต่นี่อาจารย์ไม่ได้วางอะไรเลยเพราะว่ามันอยู่บนปูนไงไม่งั้นเดี๋ยวมันปูนมันจะเละ โหท่อสารพัดท่อเลยวะดูดิ
มันดี
ทางแซก
อันนี้มันดีดไม่ได้
อาจารย์คือตรงนี้เราถมใช่ไหมฮะถมไปถึงนู่นไหมครับ
ถมทั้งหมด สุดเลย สุดที่ แล้วก็น่าจะถมถึงตัวไอเนี่ยปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำอันแรกเนี่ย ไอตัวเขาเรียกอะไรเออน้ำพุอ่ะ
เนี่ย อ๋อ จุดนี้แล้วมันก็เป็นแม่น้ำ
ใช่ที่เหลือก็จะเป็นน้ำเหมือนเดิม เราเอาที่ดินแค่นี้พอ นี่ก็เหลือเฟือแล้วถ้าถมไปมากกว่านี้มันก็จะบ่อมันก็จะยื่นไปทางนู้น
อืม
การกลายเป็นว่าหลังบ้านเราก็จะไม่มีวิวบ่อแล้วแต่ว่าถ้าที่ปั๊มน้ำตกอันแรกน้ำพุอันแรกตรงนั้นก็ยังเก็บไว้เป็นไอ้นี่ได้ยังทำเป็นสะพานเหมือนเดิมได้
อืม
ก็เลยเอาแค่นี้พอแล้วแค่นี้ก็เหลือที่ดินปลูกต้นไม้เหลือเฟือแล้วใช่
กำลังดีนะอาจารย์ เยอะเลยฮะ
เพราะจะตั้งใจจะปลูกต้นโพหรือต้นไทรตรงนี้ไง ตรงตรงเนี่ยช่วงระหว่างก้ำกึ่งเนี้ย แล้วก็ที่จะให้มันเป็นแบบจุดกลางแล้วก็ปูสนามหญ้า
อืม อ๋อฮะ
เป็นโล่งๆเพื่อเป็นลานทำมันจะแบบมองไปจะได้เห็นบึงบ่อบัว
ครับครับ
มันจะได้สวย
โอ้เย็นเลยเนาะ
ใช่แล้วที่เหลือด้านนี้ก็จะปลูกต้นไม้ทั้งหมด ให้แบบทึบ
เพราะไอ้ที่เป็นดินนี่ก็คืออยู่มันอยู่ในเขตของเรา
ทั้งหมด
ก็คือเราก็ปลูกต้นไม้ทำอะไรได้หมด
ติดกำแพงเลย
ใช่
ติดกำแพงเลยใช่ไหม
ทั้งหมดเลยใช่
เราไม่ได้ไปก่อสร้างอะไรอยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอยู่
ใช่ไม่ก่อสร้างเราแค่ปลูกต้นไม้อย่างเดียว
ครับ
ก็จะมีสร้างจุดเดียวก็คือบ้าน บ้านเนี่ยที่จะถอยไปอยู่เพื่อเวลามุมมุมเพราะข้างหลังมันทำอะไรแทบไม่ได้เลยเพราะมันเป็นมุมมันบีบ
แต่พอ
ก็ได้แค่ปลูกป่า
แต่พอติดกับบ้านคนอาจารย์จะทำเป็นกำแพงต้นไม้หรือว่าจะเสริมเป็นระแนงขึ้นไปก่อนแล้วมีต้นไม้
ใช่เป็นต้นไม้ ไม่ไม่จะเป็นต้นอะไรก็ปลูกต้นไม้ใหญ่เลย
ก็เป็นระเป็น
ใช่ปลูกต้นไม้ใหญ่ขึ้นสูงๆมันก็บังหมดแล้ว
อืม
อย่างตรงเนี้ยแค่ปลูกต้นไม้เยอะๆมันก็มองไม่เห็นบ้านหลังนี้แล้ว
ครับ
เดี๋ยว
เราก็มองไม่เห็นบ้านหลังนู้นเหมือนกัน
เอาไทรเกาหลีขึ้นมาปลูก
อืม
สูงสูง
ในเกาหลีก็ปลูกง่ายไผ่อาจารย์จะปลูกไผ่ไหมอ่ะ
สามเมตร
ไผ่อะดีแต่ไผ่ปลูกชิดกำแพงบ้านไม่ได้เพราะว่าใบมันปลิวไปโดนบ้านเขา เราก็ต้องปลูกแบบในบริเวณอย่างเงี้ยเนี่ยตรงเนี้ยอย่างที่พื้นที่ตรงเนี้ยอาจารย์ปลูกต้นไผ่ได้เลย
ครับ
มันจะบังตัวบ้านแล้วเราแล้วไผ่ก็จะบังบ้านเขาด้วยเราก็จะมองไม่เห็น
ครับ
แล้วตรงเนี้ยจะล่ม เป็นจุดล่ม แต่ที่ยังไม่ปลูกเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้มันก็ต้องเกตที่ใหม่ไงมันต้องปรับใหม่หมด
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวตอนที่ปรับก็ต้องทำไอ้นี่ใหม่ปะเนี่ยเสาไฟเนี่ย
เดี๋ยวพออาจารย์ถมถมที่แล้วอาจารย์บอกผมอีกทีหรือไม่ก็ระหว่างถมที่ถมถมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้น้องไอ้น้องที่มันทำดีไซน์ในบ้านอาจารย์เนี่ยเอามาดูวางแบบ
อืม
layout อะไรอย่างเงี้ย
วางแล้วเอาสวนน่ะเหรอ
จะ layout พวกสวนพวกว่าจะมีอะไรเพิ่มตึกหรือว่าไอ้ไม่ตึกเนี่ยเป็นตัว อ่าศาลาเพิ่มไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เผื่อมาวางตำแหน่งให้อาจารย์ดู
สาราน้ำไง
ได้ครับ
เนี่ยอันนี้ข้างในข้างในทาสีใหม่ด้วยตอนแรกว่าจะไม่ทาตอนแรกว่าจะเข้าอยู่เลยก็เลยคิดว่าเออไหนๆมัน ไหนๆทาแล้วก็ทาไปเลยจะไป
ก็ทาทั้งบ้าน
เออจะไปแบบทาเฉพาะข้างนอกทำไม
จ้างทีเดียวครับ
เออก็เลยแบบทำทีเดียวก็เลยนี่วาววับเลย นี่ก็สวยข้างในยังไม่แห้งเข้าไม่ได้
จากปกติเงาอยู่แล้ว ก็เงาเข้าไปใหญ่
ท่อนี่วางลอยอย่างเงี้ยครับ
วางรอย
แล้วก็เดี๋ยวเอาต้นไม้เอาอะไรมานี่นะอาจารย์
เพราะทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าพื้นนี่อนาคตถ้าฝังพื้นอ่ะ อนาคตข้างหน้าเรา
อาจารย์จะขึ้นบนเหรอ
ใช่อนาคตข้างหน้าเราไอ้นี่ไม่ได้ไง เราไม่ได้ทุบพื้นไงมันก็จะกลายเป็นท่อค้างอยู่ในในปูน เพราะปูนนี่เราทำชั่วคราวกูกลัวว่าไปไปมาอีกหน่อยเดี๋ยวจะกลายเป็นถาวรมันเนี่ย ขี้เกียจเอาออก ก็เลยว่าเอาไว้ตรงนี้แหละปลูกต้นไม้อย่างเดียว แต่ถ้าจะไปตลอดมันจะทรุดไหมเนี่ย
อะไรครับ
บ้านเนี่ย
สุดผมว่าสุด
ถ้ามันเกินกี่ผมว่า
เพราะอาจารย์ไม่ได้ลง
ปีสองปีไม่มีปัญหาแล้วครับ
เพราะอาจารย์ไม่ได้ลงเสา
ใช่แต่ถ้าเกินห้าปีอะไม่ไม่เหลือครับ
ใช่ไม่ได้ลงเสา
ผม
ซุดนี่คือซุดยังไงอ่ะ
มันก็จะแตกอาจารย์
มันลงไปเรื่อยๆอาจารย์ตรงนี้มันติดน้ำ
อืม
ปูนแตกมันไม่ติดน้ำดิเดี๋ยวมันจะถมดินไง
โอ้โหแล้วมันข้างล่างอ่ะผมว่ามันเป็นมันอุ้มมันอุ้มมันเขาเรียกว่าอะไรนะอุ้มน้ำเพราะว่ามันติดมานานแล้วไงครับอาจารย์มันติดบ่อมานานแล้ว
แต่ข้างล่างอ่ะใช่
ไม่อยู่แล้ว
หรือรอซุดก่อนแล้วค่อยทำ
ค่อยไปทิ้ง
เสียดายเหมือนกันเนาะ เพราะจริงๆระยะประมาณตรงนี้ก็ได้
ลากไปอีกหน่อย
อืม
ถ้าตรงนี้มันใกล้ตรงนี้เกินไปครับคนมันมา
คนมันเยอะใช่
ตรงนี้เราจะได้แบบว่าปรับให้เวลาคนมาบ้านอาจารย์เนี่ยมานั่งหากินข้าวกันตรงนี้ไปเลย
ก็เดี๋ยว
ไม่ต้องมายุ่งกับบ้านอาจารย์
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวอาจารย์สมที่ก็ค่อยขยับไปอีกทีก็ได้
ขยับมันต้องอยู่ประมาณตรงนู้นอ่ะ
ใช่ครับ
หลบๆนิดนึง
หลบหน่อย
เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้จะทำเป็นลานทำไง เป็นลานแบบปูสนามหญ้ามีต้นไม้ใหญ่ จัดสวนสวยๆให้แบบไปนั่งฟังธรรมตรงนู้นได้ อันนี้ข้างใน แต่ยังเหยียบไม่ได้นะเพราะว่าเพิ่งทาเขาก็ลงแลกหมดเลยเนี่ย เออ อาจารย์ลืมบอกให้ถอดเบ้าไฟออกเลย แล้วเดี๋ยวมันต้องทาสีใหม่ป่ะเอาไปไหนแล้ววะ
อยู่หน้าครับ
นี่ข้างใน เงาวับ ขอบคุณป้าตุ่นมากๆเลยอนุโมทนาด้วยที่อุตส่าห์ เอาบ้านดีๆมาให้หลังหนึ่งหลังละตั้งหลายแสนสองแสนเจ็ดมั้ง
สองแสนเจ็ดครับ
เออแล้วนี่ก็ห้องน้ำอย่างเงี้ย
ณสมัยนั้น
ณสมัยนั้นถ้าสมัยนี้ก็คือไม่ได้แล้วราคานี้น่าจะเป็นสามแสน
สามแสนบวกเออประมาณนั้นแหละ
สามารถแน่นอน
เฮ้ยมันสวยนะเนี่ย
สมัยนั้นสมัยนั้นที่ป้าตุ่นบอกคือกี่ปีนะอาจารย์
หลายปีแล้ว
สองปีประมาณสามปี
สามปี
ปีโอ้
สามปีกว่าแล้ว
อุ้ยตรงนี้มีก๊อกด้วยเหรอ ทำไมเพิ่งเคยเห็น ไม่เป็นไรได้ ทำไม อันนี้มันสูงกว่าอันอื่นวะ
นี่อาจารย์มันปรับไม่เท่ากัน
ไม่แต่อาจารย์เอาลงแล้วทำไมไม่ลงล่ะทั้งนั้นอะ เนี่ยมันไม่ลงอะ
น่าจะติด ได้ไหม ติดขาขาตัวอื่นนะ อ๋อนี่เปล่าอาจารย์เอ้ยไม่เกี่ยว
ไม่เลย ไม่เกี่ยวมันนี่แหละมันเป็นตัวเลือกมันมีอยู่แค่นี้
มันได้แค่นี้หรือเปล่าครับมันได้แค่นี้หรือเปล่าครับ
โอเคได้แล้วเท่ากันแล้ว
อืม ล็อกเลย อ่ะ กินข้าวแล้ว
พี่มีข้าวผัด
เฮ้ยไปออฟฟิศอ่ะ
กินไหม
ครับเป็นครับ
อาจารย์ครับผม ขออนุญาตยืมพื้นที่ทานชาบูได้ไหม
เมื่อไหร่
ที่ออฟฟิศเนี่ย
ได้ถอจะกินวันนี้เหรอเอาสิสั่งมาเลย
ใช่ครับ
อันนี้เดี๋ยวปรับบริเวณเนี่ยโอ่ง ดูโอ่งอันนี้โอ่งใบใบกลาง โอ่งใบกลางโอ่งแดง สวยเนาะ นี่โอ่งกลาง อันนี้โอ่งใหญ่ นี่เทียบกับตัวปัด ปัดลองยืนที่โอ่งก็ได้ โอ่งใบใหญ่นี่มีสองใบเนี่ยอันนี้ใบใหญ่อันนี้ใบโบราณ ไม่ทิ้งอ่ะ
ผมเคยมีนะอาจารย์ที่บ้านยายที่นนท์นะ
อ๋อ
แต่
อาจารย์มีแบบนี้สองใบ
เอ้ยเอาไปให้วัดครับบริจาควัด
อ๋อแล้วก็มีโอ่งแดงสองใบแล้วก็โอ่งครีมอีกสองใบ เยอะมากลก เดี๋ยวต้นไผ่นี่รื้อออกหมดเลยเพราะว่าเสียดายอ่ะต้นไผ่เนี่ย นี่ไงสาธร
อ๋อ
ใบหนาไหมล่ะ เนี่ย
แต่ตอนที่เราไปเห็นมันต้นใหญ่อ๋ออันนี้อาจารย์เพิ่งปลูกเหรอ
นี่ก็สาธร
นี่ครับเฮ้ยมันสวย
ใช่มันแล้วแต่ฟอร์มต้นแต่ว่าไอ้ต้นมันยังเล็กอยู่เห็นป่ะ
ครับ
ต้นมันยังไม่ใหญ่อาจจะเอามาปลูกื
อ ม
ต้นยังไม่ใหญ่แล้วก็
ครับ
อันนี้ก็แต่ใบอ่ะมันให้ร่มเงาดี
ครับ
ต้นสาธรอ่ะ
ครับ สวยนะอาจารย์ใบผมว่าใบสวยดีนะเป็นพุ่มดีนะหมายถึงว่ามัน
ใช่ใช่
ต้น
อันนี้ต้นแคอันนี้ต้นไผ่
อันนี้ที่บ้านผมมี
เออหมู่บ้านมันชอบปลูก
เขาชอบแถมอาจารย์
มันถูก
ขนาดบ้านลูกค้าบูรวาดยังมีเลยอาจารย์
ใช่หมู่บ้านเดี๋ยวนี้นิยมปลูกแคมันโตเร็ว และราคาไม้ล้อมมันถูก ไม่ได้เป็นบ่อปลาจะเป็นบึง
แก่กันที่เขาชอบแถมอาจารย์ต้นลำซำอ่ะ อันนั้นก็แถม
เออแต่ต้นลำซำแพงนะ
แพงครับแต่ว่าอันนั้นเป็นหมู่บ้านใหญ่ๆครับ
เออ เนี่ยเขาตัดกิ่งอาจารย์ออกนะ ไม่เห็นนะเนี่ยถ้าเห็นว้ากแตกกันเนี่ย
ในมีในถังแดงไง แล้วสิ
ไอ้นี่กลางว่าทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับน่าจะนั่งขนของหรือเปล่า
อ๋อขนของออกมาเลย ทุกคนเดี๋ยวอาจารย์ลงไลฟ์สดก่อนนะเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นอาจารย์กินข้าวเอ้ยไม่ใช่กินข้าวขายของ ไอ้พวกนี้ก็กินข้าวกันไม่ใช่กูกินข้าว ต้องพับเอาออกเลยแล้วพับ อ๋อหินมาเทตรงนี้ อ่ะทุกคนอาจารย์ขอตัวนะเดี๋ยวไปคุยงานที่ออฟฟิศแป๊บนึงเดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์สดตอนหกโมง โอ้จะทันเหรอวะเนี่ยบ๊ายบายนะทุกคน